สาระประโยชน์ของเห็ด 9 สายพันธุ์
สวัสดีครับ ผมหนุ่มสันติสุขพรหมสิริ การอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามร่างกาย ไขมันในเลือดสูง เสี่ยงต่อโรคเบาหวาน ความดัน หัวใจ มะเร็ง ภูมิแพ้ ท้องผูก นอนไม่หลับ เครียด โรคสมองเฉื่อยช้า อ้วน ผิวไม่ผ่องใส และแก่ก่อนวัย ปัญหาสุขภาพเหล่านี้เกิดจากภาวะร่างกายสูญเสียความสมดุลไป แต่อย่าเพิ่งหมดหวังกันนะครับ Number 9 Plus คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากเห็ดหลากหลายสายพันธุ์ อาทิ เห็ดตังถั่งเช่า เห็ดไมตะเกะ เห็ดหลินจือแดง เห็ดยามาบุชิตะเกะ เห็ดกระดุม เห็ดเหนียวจัง เห็ดหวินจือ เห็ดชิตะเกะ เห็ดซองเกิล และผสมโสมตันเซินสกัดที่มีคุณประโยชน์ในการฟื้นฟูระบบภายในร่างกาย
เห็ดหลินจือแดง หรือที่รู้จักกันดีในประเทศไทยก็คือเห็ดหมื่นปี จัดเป็นราชาแห่งสมุนไพรจีนที่มีการใช้มานานกว่า 4,000 ปี ช่วยป้องกัน บำรุงรักษาฟื้นฟูร่างกาย ครอบคลุมทุกระบบในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นระบบสมอง ระบบการไหลเวียนโลหิต ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบหายใจ ระบบขับถ่าย และอีกมากมาย ช่วยกระตุ้นฟื้นฟูการทำงานของอวัยวะภายในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็น ตับ ไต หัวใจ ม้าม ปอด เส้นประสาท สมอง ไขข้อกระดูก ให้กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Number 9 Mushroom Plus สูตรใหม่ BBS ทางเลือกดีๆ ไม่ยุ่งยาก เห็นผลชัดเจน แก้ปัญหาสุขภาพได้อย่างตรงจุด และคุณจะพบคำตอบของการมีสุขภาพดีเหมือนอย่างผม หนุ่ม สันติสุข พรหมสิริครับ